เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะไปต่อนะคะไปเบิงเรื่องของตามรอยเสด็จพระพันปีหลวงนะคะ50 ปีที่บ้านนาแวงอำเภอเขมราฐค่ะโดยทางจังหวัดอุบลราชธานีค่ะคุณผู้ชมค่ะได้มีการจัดงานตามรอยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเสด็จเยี่ยมราษฎรในพื้นที่บ้านนาแวงอำเภอเขมราฐในปี 2518 ซึ่งสิเป็นจังไดติดตามจากรายงานนี้ค่ะ
วัดโขงเจียมปุราณวาสบ้านนาแวง อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ทุกๆปีในวันที่ 19 พฤศจิกายน จะมีการจัดงานตามรอยเสด็จ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเสด็จเยี่ยมราษฎรในพื้นที่บ้านนาแวงอำเภอเขมราฐ โดยในปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ 50 ปี ประกอบกับการเสด็จสู่สวรรคาลัยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและน้อมรำลึกถึงในโอกาสที่พระองค์ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเสด็จเยี่ยมราษฎรในพื้นที่แห่งนี้ โดยมีกิจกรรมประกอบพิธีทางศาสนาลงนามถวายความอาลัยทำบุญตักบาตรฟ้อนรำถวายความอาลัยมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้มีภาวะพึ่งพิงผู้ตั้งครรภ์การจัดบูธตามรอยเสด็จพระราชกรณียกิจพระพันปีหลวงและกิจกรรมผู้เฒ่าเล่าเรื่อง
เราได้ระดมทุนกันเพื่อจัดงานตรงนี้ให้ความสำคัญ เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบัน พระมหากษัตริย์ และที่สำคัญก็คือเพื่อให้บุตรหลานลูกหลานคนรุ่นหลัง ได้ตระหนักได้รัก และก็หวงแหน แผ่นดินนี้ ซึ่งเราถือว่า เป็นแผ่นดินที่เป็นมหามงคลของหมู่บ้านของชุมชนเราที่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินได้เสด็จมาเยี่ยมได้เสด็จมาประทับรอยพระบาท
งานดังกล่าว คณะสงฆ์อำเภอเขมราฐร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนาแวง สภาวัฒนธรรมอำเภอเขมราฐ อำเภอเขมราฐและภาคีเครือข่ายร่วมกันจัดขึ้น เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวศิลปะวัฒนธรรม สื่อความหมายอันทรงคุณค่าส่งต่อให้กับเด็กเยาวชนรุ่นหลัง ให้ได้รับรู้และให้ความสำคัญกับเรื่องราวอันเป็นมงคล ที่ได้เคยเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินแห่งนี้
ตรงนี้นะครับเราจะสื่อความหมายให้ลูกหลานว่า แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินที่ สำคัญเป็นมงคลกับพวกเราเพราะฉะนั้น เราต้อง รัก และก็หวงแหน ตลอดไป สิ่งไหนที่คิดว่าจะเข้ามาในแผ่นดินนี้ ที่มองว่าเป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคล มองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับแผ่นดินเรากับหมู่บ้านเรา เราต้องช่วยกันสกัด
โดยเมื่อวันพุธที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2518 ในพื้นที่ตำบลนาแวง อำเภอเขมราฐ เวลา 9:35 นาที พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง มายังกองบังคับการกองร้อยทหารราบที่ 6011 พระราชทานถุงของขวัญเวชภัณฑ์และพระเครื่องแก่หน่วยแพทย์ทหารตามลำแม่น้ำโขง และภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องตลอดจน มีพระราชปฏิสันถานกับหน่วยงานต่างๆ แล้วจึงเสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่งต่อไปยังวัดโขงเจียมปุราณวาส เวลา 12 นาฬิกาเสด็จถึงวัดโขงเจียมปุราณวาส ทรงเยี่ยมราษฎรพระราชทานเวชภัณฑ์สำหรับพระภิกษุได้ใช้ร่วมกับราษฎร ได้มีพระราชปฏิสันถานถึงสถานการณ์ตามชายแดนและความเป็นอยู่โดยทั่วไป แล้วจึงเสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่งไปยังโรงเรียนนาแวง ทรงเยี่ยมลูกเสือชาวบ้านก่อนประทับเสวยอาหารกลางวัน ครั้นพอพักผ่อนพระราชอิริยาบถตามพระราชอัธยาศัยแล้ว จึงเสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งต่อไป เมื่อเวลา 14:40 น.ทีมข่าว NBT ภาคอีสาน รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี